ครับ มื้อนี้ก็จะพา ทักทายกันตอนเช้าครับมาเบิ่งการ สอยยา ของ อาชีพหนึ่งที่ สร้างรายได้ให้ คนจังหวัดหนองคายครับทั้งท่า <laughs> แต่ก่อนก็เป็นใช้เครื่อง สอยยา ทันสมัยอยู่ครับแต่บัดนี้ก็พัฒนาก็จะ พัฒนาโดยหนุ่มโรงงานนะครับแต่ปัจจุบันเพิ่นก็ได้นำวิชาความรู้มาปรับใช้กัน ในการลด ขั้นตอนลดแรงงานครับ แต่ก่อนก็สิใช้เครื่องซอยอัตโนมัติแล้วก็จะมา ต้องมีคนตากหลายๆคนบัดนี้ก็สิเพิ่นก็สิใช้ระบบไหลคือได้เห็นนะครับ ไหลไปตาม
ว่ารถไถครับ
รางตามไลน์นะ
มาแบบนี้นะ เอาซะมันเด้ เอาเดือนมันเลย
แล้วก็ใช้แม่เพิ่นก็ค่อยๆตากไปนำแต่ก็ถือว่าการ ลด แรงงาน ได้หลายเติบนะครับลดแรงงานลดเวลาได้แล้วก็ พอ ตากยาเสร็จก็สิไหลมาตรงพัก นะครับ แต่แม่ๆเพิ่นก็อันใดที่บ่ทันเพิ่นก็ได้ตากนำอยู่ครับแต่ก็ถือว่าได้ ลดแรงงานลด เวลาได้หลายก็สิคล้ายๆกับเป็นไลน์ผลิต <laughs> พอเสร็จแล้วอยู่ มาใส่คือพาเลตไว้ครับแล้วก็จะใช้รถ ไถตักไปตากแดด <laughs> ก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่กลับมาอยู่บ้านมาใช้นวัตกรรมอย่างความรู้ความสามารถมา พัฒนาท้องถิ่นมา
โอ้ลงมาทันเนาะ
ส่งเสริมอาชีพครอบครัว
สำบายเนาะ
ถือว่าให้สำ บายขึ้น ครับพอเสร็จเราจะไหลมาประมาณนี้แหละครับ โดย ก็สิใช้ ขับเคลื่อนเป็นระบบไลน์เนาะก็สิใช้มอเตอร์ ส่งกำลัง ในการรถเพื่อที่
ไอ้เอารถไหนวะเออจักน่ะ
ค่อยๆเลื่อนมาครับ การทำงานก็จะประมาณนี้ครับ ค่อยๆเลื่อนไหลมาก็ตรงนี้ก็จะเป็นก้างยา การคิดค้นของ อ้ายเพิ่นเฮ็ดงานโรงงานแถวชลบุรีมาก่อนนะครับเพิ่นก็ใช้ครับประสบการณ์มาต่อยอดอาชีพ ครับก็ใส่ ยาไปแล้วจะไหลไปเรื่อยๆครับ เด้อ พอเสร็จแล้วแห้งแล้วก็สิประมาณนี้ครับ พอตากแห้งแล้วตากหมอกแล้วเก็บใส่ถุงก็จะประมาณนี้ครับช่วงนี้ขายโลละ 80 บาทครับ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ สร้างรายได้ให้กับ คนหนองคายนะครับเขตทางท่า แถวตำบลท่าบ่อ แถวท่าบ่อ น้องชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อแสดงความเห็นนะครับ